ชายหาดทุกแห่งก็คงประสบปัญหาเช่นนี้นะคะ เมื่อน้ำขึ้น ก็จะพาเศษซากของขยะมาเต็มชายฝั่ง เนี่ยค่ะ เวลาที่เรากินอะไรแล้ว แล้วก็มาทิ้งลงทะเล น้ำทะเลเนี่ยก็ซัดขึ้นมาบนฝั่งทำให้ดูสกปรกใช่ไหมคะ นี่คือหาดแสงจันทร์จังหวัดระยองค่ะ มีเศษซากอะไรมากมายเลยเป็นแนวเลยนะคะเนี่ยนะคะเขาก็จะพัดพาขึ้นมา หาดทรายสวยๆของเราก็จะสกปรกไปโดยฉับพลัน มาเที่ยวทะเลก็รักษาธรรมชาติด้วยนะคะ ทะเลจะได้สวยงาม วันนี้ดูท้องทะเลนะคะนี่ ดูค่ะสวยงามมากเลย เสียงคลื่นดังสนั่นเลย สู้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 เลยค่ะ